สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินอยู่อย่างลีค่ะ วันนี้ค่ะลีจะพาทุกคนมาทำข้าวเหนียวมูนนะคะ มูนอย่างไรให้เม็ดขาวสวยมันวาวแบบนี้ มีวิธีทำในคลิปนี้ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะข้าวเหนียวเขี้ยวงู 500 กรัมนะคะ เราก็จะมาล้างข้าวเหนียวแล้วก็แช่ข้าวเหนียวกันก่อนค่ะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ แช่จนครบเวลาแล้วเราก็จะมานึ่งข้าวกันค่ะ แล้วก็นำข้าวเหนียวนะคะ ใส่หวดแบบนี้เพื่อนำไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ พอนำข้าวเหนียวใส่หวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมานึ่ง 40 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวไปประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็จะมากลับข้าวเหนียวกันค่ะ กลับให้ด้านล่างอะค่ะ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ เกลี่ยเกลี่ยข้าวเหนียวอะค่ะ ให้เสมอกันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งต่ออีกประมาณ 20 นาทีค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมอื่นๆของเราค่ะ มีหัวกะทินะคะ เอาไว้สำหรับทำน้ำกะทิราดตัวข้าวเหนียวมูนค่ะ ใช้ 200 กรัมค่ะ หัวกะทินะคะสำหรับทำมูนข้าวเหนียวค่ะ เราใช้ 500 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว 250 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ มีเกลือค่ะ ใช้ 1 ช้อนครึ่งของช้อนโต๊ะนะคะ มีใบเตยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ 4 ใบค่ะ ค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับราดข้าวเหนียวมูนกันค่ะ เราก็จะมีน้ำหัวกะทินะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว 200 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ทุกคนก็เพื่อช่วยให้น้ำกะทิอะค่ะ ไม่แยกชั้นกัน แล้วก็จะช่วยให้น้ำกะทิเนี่ยดูเข้มข้นขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปเพื่อไม่ให้น้ำกะทิอะค่ะ มีรสชาติเค็มโดดจนเกินไปนะคะ ก็ใส่หวานเพื่อให้พอดี แล้วก็ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ จนละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาตั้งบนไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ คนน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใบเตยใช้2ใบนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็คนน้ำกะทิไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นจะทำให้กะทิแตกมันค่ะ กะทิจะไม่สวยนะคะ ค่ะ แล้วก็คนกะทิไปเรื่อยๆจนกระทั่งกะทิเดือดเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำกะทิของเราเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นมาแล้ว เราก็จะพอแล้วค่ะ ก็ยกออกจากเตาได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันค่ะ เราก็มีกะทินะคะ 500 กรัม แล้วก็มาตั้งบนไฟแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เกลือนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 250 กรัมที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เหลือจากการทำน้ำกะทิสำหรับราดไปแล้ว 1 ช้อนโต๊ะ ที่เหลือเราก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบเตยค่ะ ก็2ใบนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้กะทิเดือดจนแตกมันค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งกะทิจนแตกมันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ เราเตรียมข้าวเหนียวแล้วก็น้ำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มมูนข้าวเหนียวกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เทใส่ภาชนะที่เราจะมูนข้าวเหนียวเลยค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เม็ดจะสวยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เม็ดสวยๆเลย แล้วก็มีน้ำกะทินะคะ ที่เราต้มจนเดือดแตกมันแล้ว เทลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็คนผสมกันเลยค่ะทุกคน เราก็จะคนแบบเบามือนะคะ กันไม่ให้เม็ดข้าวเหนียวเนี่ย เละเกินไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคนน้ำกะทินะคะ กับข้าวเหนียวเนี่ยเข้ากันดีแล้ว เราก็จะปิดฝาพักไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้น้ำกะทิซึมเข้าสู่เม็ดข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพักข้าวเหนียวมูนไป 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดฝาเช็คกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมูนของเราเม็ดสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานทานกันค่ะ เราจะตักใส่จานมาทานกันเลยจ้า เม็ดสวยๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเม็ดสวยๆเงาๆเลยค่ะ กำลังดีนะคะ ไม่แฉะแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เม็ดข้าวเหนียวมูนของเราเงาสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ากะทิที่เราใช้นะคะ เราจะใช้กะทิแบบเป็นหัวกะทิล้วนๆเลยค่ะ ถ้าใช้หางกะทิเนี่ยข้าวเหนียวจะไม่ขึ้นเงาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำข้าวเหนียวมูนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และสิ่งที่เราจะกินคู่กับข้าวเหนียวมูนของเราก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปอกมะม่วงกันนะคะ อันนี้ลีล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราซื้อมาเนี่ย ยางจะค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็ ล้างยางที่ติดบริเวณมะม่วงเนี่ยนะคะ ออกให้หมดก่อน มะม่วงสุกของเราวันนี้นี่สุกแบบงอมจัดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะหวานมากๆเลย ก็จะมีรอยช้ำหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเราปอกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีน้ำกะทินะคะ เอาไว้สำหรับราดข้าวเหนียวมูนที่เราได้ทำไว้แล้วนะคะ ก็เป็นน้ำหัวกะทิเข้มข้นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ รีฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลีก็จะขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ